การเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น จะมีความแตกต่าง กับความเป็นบ่าว ของมนุษย์ อย่างชัดเจนที่สุด มนุษย์ผู้เป็นนายย่อมที่จะต้อง ใช้บ่าวของตน ให้ทำงานให้ปฏิบัติหน้าที่ เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลัก แต่การเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้บ่าวให้ปฏิบัติ หน้าที่ ในสิ่งที่จะเกิดประโยชน์ กับตัวของบ่าว โดยที่ไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรที่จะกลับไปหาพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยแม้แต่น้อย อัลลอฮ์ใช้ให้มนุษย์เรา ที่ยอมจำนนต่อพระองค์คือมุสลิมทุกคนนั้น ปฏิบัติละหมาด การละหมาดของมนุษย์ ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆกับพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือประโยชน์แก่ตัวของผู้ปฏิบัติ ของผู้ทำละหมาดนั่นเอง อินนัสศอลาตะตันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัร ละหมาดนั้น มันคอยแต่จะหักห้าม จาก ความชั่วร้ายและสิ่งที่เลวทรามทั้งหลาย นั่นก็คือทำให้ ผู้ที่ปฏิบัติละหมาด มีความสะอาดมีความบริสุทธิ์และห่างไกลจากบาปต่างๆทุกอิบาดะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ให้มนุษย์ได้ปฏิบัติ ล้วนแล้วแต่จะมีประโยชน์กลับคืนมาสู่ตัวของมนุษย์เองทั้งสิ้น นี่คือความแตกต่างระหว่างการ เป็นบ่าวของอัลลอฮ์กับความเป็นบ่าวของมนุษย์